ข้อบกพร่องเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อบกพร่องในคลิปนี้เนี่ยก็สืบเนื่องจากกองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่น เขาได้มีการ สุ่มในการตรวจสอบการปฏิบัติงานของท้องถิ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ได้พบว่ามีการปฏิบัติในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีข้อบกพร่องในเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อแนะนำ แนวทางปฏิบัติอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนั้น ที่ตรวจพบก็คือหนึ่งเนี่ย ไม่พบเอกสารหลักฐานที่แสดงการจัดทำร่างขอบเขตของงาน หรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่ต้องการซื้อหรือจ้าง เพราะฉะนั้นในการจัดซื้อจัดจ้างจะต้องมีเอกสาร ที่แสดงร่างขอบเขตงานรายละเอียดของ คุณลักษณะของพัสดุด้วยนะครับ ต่อมาในข้อที่สองก็คือไม่พบเอกสารหลักฐานแสดงที่มา ของการกำหนดราคากลางในการซื้อหรือจ้าง สาม ไม่พบรายงานขอซื้อพัสดุ สี่ ไม่พบเอกสารการอนุมัติให้สั่งซื้อหรือจ้าง ห้า ไม่พบเอกสารการประกาศผลผู้ชนะการซื้อหรือจ้าง หก เบิกจ่ายเงินค่าจัดซื้อเนื้อวัว เพื่อใช้ประกอบอาหารตามโครงการจัดงานวันเมาลิด โดยไม่พบเอกสารหลักฐานการแต่งตั้งผู้ควบคุม รับผิดชอบในการประกอบอาหาร และก็ไม่พบการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจการประกอบอาหาร เจ็ด ไม่ได้ใช้เอกสารจากระบบ อี จี พี เป็นเอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง แปด กรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ระเบียบหนังสือสั่งการกำหนดให้ไม่ต้องดำเนินการในระบบ อี จี พี ไม่พบการประกาศผลผู้ชนะ และเอกสารสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ เก้า การจัดซื้อจัดจ้างวงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป ซึ่งไม่ใช่รายการที่ไม่ต้องดำเนินการในระบบ อี จี พี ไม่ได้ดำเนินการในระบบ อี จี พี ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือข้อตรวจพบ ที่ เป็นข้อบกพร่องนะครับที่ไม่ปฏิบัติตาม หลักเกณฑ์หรือระเบียบของกฎหมายกำหนดในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ทีนี้เรามาดูระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ หนึ่งก็คือในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา สี่ ตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ย เขา ให้คำนิยามคำว่าราคากลางนั้นนะครับ ราคากลางนั้นก็หมายความว่าราคาเพื่อใช้เป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคา ที่ผู้เสนอเนี่ยได้ยื่นเสนอไว้ ซึ่งสามารถจัดซื้อจัดจ้างได้จริงตามลำดับดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือราคาที่ได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด สอง ราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำ สาม ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณหรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด สี่ ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด ห้า ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุด ภายในระยะเวลา สอง ปีงบประมาณ และ หก ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์ วิธีการ หรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นนะครับ ตรงนี้คือที่มาของอาการกำหนดราคากลางที่ใช้เป็นฐานข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีที่มีราคากลางตามวงเล็บหนึ่งก็ให้ใช้ตามวงเล็บหนึ่งก่อน วงเล็บหนึ่งก็คือได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด ให้ใช้ตามข้อหนึ่งก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีตามข้อหนึ่งแต่มีรายการตามสองหรือสามเนี่ย ก็ให้ใช้ตามสองหรือสามก่อน สอง ก็คือราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิง ของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำ สาม ก็คือราคามาตรฐานที่สำนักงานงบประมาณหรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด โดยจะใช้ราคาใดตามสองหรือสามเนี่ยก็ให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญ ในกรณีที่ไม่มีราคาตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และสามเนี่ยก็ให้ใช้ตามวงเล็บสี่ วงเล็บห้า หรือวงเล็บหก นะครับ สี่ ก็คือราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด ห้า คือราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุดในรอบ สองปีงบประมาณ หก ก็คือราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆนะครับ ก็ให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญนะครับ ตรงนี้คือความหมายของคำว่าราคากลาง แล้วก็ในเรื่องของที่มาของราคากลางที่กำหนดขึ้นเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ต่อมาในข้อที่สองระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ เก้า การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุตามระเบียบนี้ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยดำเนินการในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง ผ่านระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ อี จี พี นะครับ ตัวย่อนะครับ ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด ให้หน่วยงานของรัฐใช้เอกสารที่จัดพิมพ์จากระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ด้วยอิเล็กทรอนิกส์เป็นเอกสารประกอบการจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีการที่กำหนดตามระเบียบนี้ เพราะฉะนั้นในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ให้หน่วยงานเนี่ยดำเนินการในระบบสารสนเทศในระบบ อี จี พี นะครับแล้วก็ให้ใช้ เอกสารที่จัดพิมพ์จากระบบในการจัดซื้อจัดจ้าง ด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นเอกสารประกอบ ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ต่อมาในข้อ สิบแปด ในกรณีที่มีการซื้อหรือจ้างเพื่อจัดทำพัสดุเอง ซื้อหรือจ้างเพื่อทำพัสดุเองเนี่ย วิธีการอย่างไร ก็คือให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยแต่งตั้งผู้ควบคุมรับผิดชอบในการจัดทำเองนั้น และแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจการปฏิบัติงานโดยมีคุณสมบัติและหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยเช่นเดียวกับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ เว้นแต่หน่วยงานของรัฐที่กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น หน่วยงานของรัฐเนี่ยสามารถที่จะจัดซื้อ หรือจ้างเพื่อทำพัสดุเองก็ได้นะครับ โดยให้หัวหน้าหน่วยงานเนี่ยแต่งตั้งผู้ควบคุมรับผิดชอบในการทำเองแล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจการปฏิบัติงานซึ่งคุณสมบัติเนี่ย ก็เช่นเดียวกับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ นะครับตรงนี้ก็ ในข้อ สิบแปด ของ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ต่อมาในข้อ ยี่สิบเอ็ด ในการซื้อหรือจ้างที่มิใช่การจ้างก่อสร้าง ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง หรือจะให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับผิดชอบในการจัดทำร่างขอบเขตของงานหรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้างก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการซื้อหรือจ้างที่ไม่ใช่การจ้างก่อสร้างนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้หัวหน้าหน่วยงานสามารถแต่งตั้งคณะกรรมการ เป็นคณะก็ได้ หรือจะ ให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้นะครับตั้งเป็นคณะก็ได้เป็นบุคคลก็ได้เพื่อรับผิดชอบในการจัดทำร่างขอบเขตของงานรายละเอียดลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้างที่มิไม่ใช่การจ้างก่อสร้างก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตามข้อ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ของ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ต่อมาในข้อ ยี่สิบสอง ในการซื้อหรือจ้างแต่ละวิธีนอกเหนือจากการซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างตามข้อ ยี่สิบสาม และข้อ เจ็ดสิบเก้า วรรคสอง แล้วเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้าง เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อขอความเห็นชอบโดยเสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตามรายการดังต่อไปนี้ วงเล็บสองขอบเขตของงานหรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะ ของพัสดุหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างที่จะซื้อหรือจ้างตรงนี้แล้วแต่กรณี วงเล็บสามราคากลางของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง ข้อ สี่สิบสอง เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้ความเห็นชอบรายงานผล การพิจารณา และผู้มีอำนาจอนุมัติสั่งซื้อหรือจ้างแล้วเนี่ย ให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ประกาศผลผู้ชนะการซื้อหรือจ้างในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และของหน่วยงานของรัฐตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนดและก็ให้ปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้น และแจ้งให้ผู้เสนอราคาทุกรายเนี่ยทราบผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด ข้อ เจ็ดสิบเก้า กรณีตามมาตรา ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บขอไข่ ให้เจ้าหน้าที่เจรจาเจรจาตกลงราคากับผู้ประกอบการที่มีอาชีพขายหรือรับจ้างนั้นโดยตรง แล้วให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ซื้อหรือจ้างเนี่ยได้ภายในวงเงินที่ได้รับความเห็นชอบจากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐตามข้อ ยี่สิบสี่ วรรคต่อมา การซื้อหรือจ้างตามวรรคหนึ่งในกรณีมีความจำเป็นเร่งด่วน ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายไว้ก่อน แล้วก็ไม่อาจดำเนินการตามปกติได้ทัน ให้เจ้าหน้าที่หรือผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนั้นเนี่ยดำเนินการไปพลางก่อน นะครับดำเนินการไปก่อนแล้วก็รีบรายงานขอความเห็นชอบต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ และเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้ความเห็นชอบก็ให้ถือว่ารายงานดังกล่าวเป็นหลักฐานการตรวจรับโดยอนุโลม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้คาดหมายเอาไว้ก่อน นะครับถ้าดำเนินการตามกระบวนการตามปกติเนี่ยก็อาจจะไม่ทันการตรงนี้ ในระเบียบก็ ให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนั้นเนี่ยสามารถดำเนินการไปก่อนแล้วก็รายงานขอความเห็นชอบในภายหลังนะครับเมื่อได้รับความเห็นชอบแล้วก็ให้ถือว่าการรายงานตรงนี้เนี่ยเป็นหลักฐานการตรวจรับโดยอนุโลมนั่นเองนะครับ การสั่งซื้อหรือสั่งจ้างโดยวิธีการคัดเลือกในข้อ แปดสิบห้า นะครับการสั่งซื้อหรือสั่งจ้างโดยวิธีการคัดเลือกครั้งหนึ่งเนี่ยให้เป็นอำนาจของผู้ดำรงตำแหน่งและก็ภายในวงเงินดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งหัวหน้าหน่วยงานของรัฐไม่เกินหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยล้านบาท นะครับ วงเล็บสอง ผู้ผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นเกินหนึ่งร้อยล้านบาทถ้าเป็นหัวหน้าหน่วยงานไม่เกินร้อยล้านนะครับ ถ้าเหนือขึ้นไปเนี่ยหนึ่งชั้นก็เกินหนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไป ต่อมาในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในข้อที่สาม แนวทางการประกาศผู้ชนะการซื้อหรือจัดหรือการจัดซื้อหรือจัดจ้าง หรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือก แนวทางการประกาศนะครับ รวมถึงสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือกรณีที่ไม่ได้ดำเนินการในระบบ อี จี พี ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่ วหกสิบสอง ลงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดว่ากรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้รับการยกเว้น ไม่ต้องดำเนินการในระบบ อี จี พี เนี่ยให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกและสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือโดยให้จัดทำเป็นรายไตรมาส ทั้งนี้ภายในสามสิบวันนับแต่วันสุดท้ายของแต่ละไตรมาส และส่งข้อมูลผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ด้วยอิเล็กทรอนิกส์เพื่อขึ้นทะเบียน เพื่อขึ้นประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และของหน่วยงานของรัฐ ตรงนี้นะครับในส่วนของแนวทางการประกาศผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกรวมถึงสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงนะครับ ต่อมาในข้อสี่หนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่วสามสองสองลงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องแนวทางปฏิบัติในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี จี พี และห้าแนวทางการปฏิบัติในการดำเนินการจัดหาพัสดุที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการบริหารงานค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงานและการประชุมของหน่วยงานของรัฐตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่ ว หนึ่งหนึ่งเก้าลงวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย ก็คือข้อบกพร่องนะครับที่เขาตรวจพบ ในการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับรวมถึงแนวทางตามระเบียบกฎหมายที่ถูกต้อง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ